สิ้นสุดการรอคอยร่วมกันต้อนรับสุดยอดนักเตะประจำซีซั่นจาก เจ็ด ลีกใหญ่ทั่วยุโรปกับคลาส ยี่สิบสอง Team of the Season วันที่ หก กรกฎาคมนี้ที่เกม FIFA Online สี่ เท่านั้น ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างเลยเด้อพี่น้อง สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ ห้า เดือน เจ็ด ปี สองห้าหกห้า ก่อนรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปโต้รุ่ง ช่วยการกระทืบปุ่มไลค์ให้เกิน เจ็ด ไลค์ และสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างนี้เหมือนเช่นเดิมนะครับว่าท่านคิดเห็นประการใดกับข่าวในคลิปนี้ วันนี้ก็จะมีควันหลงนะครับหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ ในการได้ตัวของคริสเตียนอิริกเซนนะครับเมื่อวานนี้ก็ here we go ไป แล้วก็จะหนูมาลาเซีย โอ้โหแล้วบอกว่าเปิดตรงเปิดตัวเมื่อวานนี้ พอมีข่าวว่าได้ตัวอีริกเซนนะอีริกเซนตอบรับเรื่องของสัญญา เลื่อนไปอีกแล้วมั้งเนี่ย จะเปิดตัวพร้อมกันเลยหรือไง โอ้โหณตอนนี้เด็กผีต้องการใครสักคนมาชูเสื้อ เฮ้ยพูดแล้วก็เซ็ง <laughs> แต่เอาเป็นว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทั้งคริสเตียนอิริกเซนแล้วก็มาลาเซียนะแล้วเดี๋ยวต้องมารอดูนะครับว่าวันนี้คริสเตียโนโรนัลโดกระแสทิศทางข่าวในการย้ายทีมจะไปในทิศทางใด เดี๋ยวต้องมารอดูอีกว่า จะกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมที่แคริงตันตามปกติได้หรือยังหรือว่าจะยังคงลาเหมือนเดิมด้วยเหตุผลเรื่องของครอบครัว โอ้โหพี่โด ต่างประเทศนี่โอ้โหทัวร์ลงบานเลยนะ มากันที่ต้นคลิปนะครับนอกรั้วปีศาจแดงอัปเดตสถานการณ์ตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจและบางดีลเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับแมนยูจะทั้งทางตรงหรือว่าทางอ้อมหรือไม่เกี่ยวเลยก็มีนะฮะเราก็นำมาฝากกันอยู่ตลอด คัดสรรเฉพาะข่าวที่มันน่าสนใจ ต้นคลิปนะครับมัตไทเดลิกรายงานจากน้าแพทเทนเบิร์กของสกายแกบอกว่า บาเยิร์นมิวนิกนะครับทำการติดต่อไปหายูเวนตุสในดีลของมัตไทเดลิก ผมอ่านทีแรกนะเอ้ยยังไงเนี่ย แกจะมั่วอีกแล้วหรือเปล่า บาเยิร์นเนี่ยนะติดต่อไปหายูเว่ในดีลของมัตไทเดลิก ถึงขั้นที่ว่ามีการกล่าวอ้างนะครับว่ามัตไทเดลิกทำการพูดคุยกับนาเกสมัน โดยตรงไปแล้ว ทิศทางแนวโน้มไปในทิศทางเชิงบวก มัตไทเดลิกมีค่าฉีกสัญญานะครับกับทางยูเว่อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโร อย่างไรก็ตามนะครับคริสเตียนฟ็อก ผู้สืบข่าวสายตรงจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับยืนยัน confirm ว่าจริง สนใจจริงอ่ะแพทเทนเบิร์กเนี่ยแกไม่ได้งานมั่วนะคริสเตียนฟ็อกบอกว่าเป็นเรื่องจริง อย่างไรก็ตามนะครับ บาเยิร์นมิวนิก ไม่พร้อมนะไม่อยากจ่ายเงินตามที่ยูเวนตุสเรียกขั้นต่ำมาคือตัวเลขเจ็ดสิบล้านยูโร เดลิกมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโร แต่เหมือนกับว่าเขาจะเรียกไม่ถึงนะ เขาจะเรียกแค่ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านอ่ะประมาณนี้ มัตไทเดลิกมีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิก ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับเชลซี และก็มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอ้า มาไงวะ <laughs> รายงานจากน้ามูเรโต้ tier สอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สนใจอยู่เหมือนกัน กำลังจับตาดูสถานการณ์ว่าเป็นยังไงบ้าง กำลังส่อง อาจจะเตรียมแผนสำรองไว้หรือเปล่า หากว่าดิวลิซานโดมาติเนสเนี่ยล่มนะ อาจจะเสียให้กับอาร์เซนอลอ่ะก็คงคิดพงคิดแผนสำรอง แต่ปัญหาเลยคือมัตไทเดลิกเนี่ย ราคาค่าตัวคงไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านอยู่แล้ว ลิซานโดมาติเนสที่ไปทำดีลอยู่ limit เต็ม max ที่อาแจกเขาเรียกคือ ห้าสิบ ล้านยูโร ทำไมแผนสำรองมึงราคาค่าตัวมันมากกว่าแผนหลักวะ ที่กำลังไปคุยอยู่เนี่ย จริงๆก็มีเปาตอเรสอยู่อีกคนนึงนะครับ ซึ่งเปาตอเรสราคาค่าตัวก็อยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้าน เขียนชื่อแมนยูมาเพื่อเรียกกระแสเรียกเรตติ้งหรือเปล่า จริงๆแล้วนะครับ อาจจะมีเพียงแค่เชลซีแล้วก็บาเยิร์น ที่อยู่ในดีลของมัตไทเดลิกก็ได้ พักกันก่อนเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะมากันที่เดอะเทเลกราฟ tier สอง รายข่าวนะตอนนี้มีผู้เล่นระดับทีมชาติที่ค้าแข้งอยู่ในลีกอังกฤษ อายุ ยี่สิบ ปลายๆถูกจับกุม ที่ลอนดอนเหนือนะครับ เนื่องจากเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีข่มขืน โอ้โห นี่เรื่องใหญ่เลยนะ เมื่อวานนี้นี่ หาตัวกันที่ควักเลยว่าใครวะ แต่เขายังไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าเป็นใคร แต่มีข้อมูลนะครับว่านักเตะคนนี้กำลังจะได้ไปเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ ในเดือนพฤศจิกายนปลายปีนี้ด้วย เป็นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในลีกอังกฤษ อายุ ยี่สิบ ปลายๆได้ไปเตะฟุตบอลโลกปลายปีนี้ด้วย ลองเดากันได้นะครับว่าเป็นใคร ยี่สิบ ปลายๆเหรอ โอเค ไอ้แจ็คมึงรอดแล้ว <laughs> อำเล่นนะอำเล่น ตำรวจนะครับ เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมได้รับแจ้งว่ามีหญิงสาววัยประมาณ ยี่สิบ ปีถูกข่มขืน ในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาจนกระทั่งมีการเข้าจับกุมได้ที่บาร์เน็ตในข้อหาข่มขืน ส่วนสโมสรต้นสังกัดของผู้ต้องสงสัยยังไม่ขอออกความเห็น ตามข่าวกันต่อว่าเป็นใคร หวังว่าจะไม่ใช่นักเตะของแมนยูเดอร์พี่น้อง แรงข่าวจากสายสเปนกันบ้างนะครับ สปอร์ตเทียสี่ แรงข่าวบอกว่าเบร์นาโดซิลบา ได้ทำการส่งไฟเขียวนะครับให้กับทางเอเย่นก็คือเมนเดสนั่นแหละ ไปเจรจากับทางบาร์เซโลนาได้อย่างไรก็ตามการที่บาร์ซ่าจะได้ตัวของแบร์นาโดซิลบาไปร่วมทีมเนี่ยเป็นเรื่องที่แม่งยากมาก เนื่องจากเป๊ปกวาร์ดิโอล่าไม่ค่อยมีความต้องการอยากจะปล่อยตัวแบร์นาโดจากทีมไปนัก ราคาค่าตัวก็ตั้งไว้อยู่ที่ตัวเลขแปดสิบหกล้านปอนด์ โอ้โหแมนซิตี้ตั้งราคาค่าตัวของแบร์นาโดไว้ที่แปดสิบหกล้านปอนด์กลับมาที่ข่าวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นอกเหนือจากโรนัลโดนะครับ ที่ไม่ได้มารายงานตัวนะ คนอื่นๆก็ มารายงานตัวนะครับตามปกติ สำหรับบรรดานักเตะชุดที่รับใช้ทีมชาติมา และได้เวลาพักเพิ่มล่าสุดก็เดินทางกลับมาที่ศูนย์ฝึกแคริงตัน นำทัพโดยแฮร์รี่แม็กไกวเออร์นะครับแหมเดินคอสเพย์มาเลยนะ เหมือนใครก็ ลองเดาๆกันดูบรูโน่แฟร์นันราเฟลวารานเฟเดริโกนะเดลปาลาซันโตสยิ้มแฉ่งมาเลยสกอตแม็กโทมิเน่นะครับลูกรักของช่องเราก็มาเหมือนกันดาโลไบยี่เอลังกาฟาคุนโดมีการกล่าวอ้างจากเดอะซันนะครับนี่เป็นข้อเรียกร้องแล้วก็เป็นกฎที่เอริกเทนฮากจะนำมาใช้ในการฝึกซ้อมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทางตัวของน้าฮากนะครับจะไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยยอมรับกับการผ่านบอลออกข้างมาจนเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งบอลกลับหลัง ในการฝึกซ้อมคนที่ไม่ปฏิบัติตามจะโดนเปลี่ยนตัวออก ก็คงจะเป็นในรูปแบบของการซ้อมทีมแล้วมั้งเนี่ยจะไม่ให้มีการแบ่งพรรคแบ่งผู้ในห้องแต่งตัวแบบซีซั่นที่แล้วอีกต่อไปทุกคนต้องสามัคคีกลมเกลียวกัน การจัดทีมลงสนามไม่ได้ขึ้นอยู่กับเกียรติประวัติที่ผ่านมาหรือว่าค่าเหนื่อย แต่มันขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสนามซ้อม นักเตะอายุน้อยจะถูกเรียกขึ้นมาแทนที่แข้งซีเนียร์ในทันทีหากว่าทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการฝึกซ้อม นักเตะทุกคนต้องพัฒนาเรื่องความฟิตอันนี้เป็นข้อที่เน้นย้ำมากๆเพราะสภาพความฟิตของนักเตะแมนยูซีซั่นที่แล้วนะครับแย่มากๆนะ และต้องนำภาษากายที่ มันไม่ดีอ่ะ ภาษากายที่มัน เห็นแล้วก็สิ้นหวังอ่ะ ออกไปให้หมด รายงานจากเดอะซันนะครับคุณเชื่อเดอะซันไหมใครเชื่อกดห้ามา เฮ้ยอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ท่านผู้ชม เดอะซันอาจจะมาจริงจังกับ การแกะเรื่องของข่าววงในในสนามซ้อมแมนยูก็ได้ มากันที่ Here we go นะครับเมื่อวานนี้ คริสเตียนอีริกเซนนะครับ บรรลุข้อตกลงตอบตกลงด้วยวาจานะครับจะเซ็นสัญญาสามปีจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยมีการพูดคุยโดยตรงกับทางเอริกเทนฮากซึ่งถือว่าเป็นกุญแจที่สำคัญในการปิดดีลครั้งนี้ มีการกล่าวอ้างว่า เอริกเทนฮากโทรหาอีริกเซนถึงสองครั้งเพื่ออธิบายถึงแผนงานที่เขาวางเอาไว้ก่อนที่อีริกเซนตัดสินใจนะครับเลือกแมนยู จะเซ็นสัญญาสามปีนะครับ ก็รอนะการตรวจร่างกายนะครับน่าจะมาทัน pre-season อาจจะได้มาไทยด้วยนะ รออยู่นะครับอีริกเซนอยากเห็นตัวเป็นๆอ๋อคนนี้นี่เองตำนานข่าวแมนยู แล้วก็มีข่าวจากน้าชาลอตนะครับ tier สอง เจ๊คนสวยนะครับเรนข่าวบอกว่าการย้ายทีมของอีริกเซน จะไม่ส่งผลกระทบ ต่อความต้องการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในการเซ็นสัญญากับกองกลางนะครับ ที่เป็น number one นะ เป็นดีลที่สำคัญที่สุดของแมนยูนั่นคือเฟรงกี้เดยองมันจะไม่กระทบมันจะไม่เกี่ยวกัน ซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับรายงานของผู้สืบข่าวที่มีความน่าเชื่อถือนะครับอย่างวิทเวลเจมส์ดักเกอร์ก่อนหน้านี้นะ พวก tier หนึ่งสายตรงแมนยูอ่ะที่เขาบอกว่า เขาจะเซ็นทั้งเดยองแล้วก็อีริกเซนด้วยจริงๆสองคนนี้ก็ เล่นคนละตำแหน่งนะ อีริกเซนเขาเล่นเบอร์แปดเบอร์สิบแล้วก็ตัวรุกริมเส้นก็ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย อเนกประสงค์มากนะครับอีริกเซนเนี่ย ส่วนเดยองดูจะเป็นเบอร์หก แล้วก็เบอร์ หกจุดห้า กลางรับคู่ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มากกว่า ช่วงนี้นะครับแฟนช่องหลายๆคนน่าจะรู้จักเดวิดออสตีนหรือว่าน้าอ่อนเสถียร เป็นนักข่าวที่ตอนที่ผมมาศึกษานะครับการทำข่าวออนไลน์ มาทำคอนเทนต์สรุปข่าวลงช่องตัวเองเนี่ยนี่เป็นนักข่าวคนแรก ที่ผมรู้จักนะครับ ไอทีแรกเนี่ย แกทำข่าวเฉพาะสายลอนดอนนะจะเป็นส่วนใหญ่ หลังๆมาเนี่ยครอบจักรวาลเลยนะครับถ้าเป็นสายข่าวอังกฤษเนี่ย แกจะรายงานข่าวดีมากแล้วก็ไม่ค่อยรีไซเคิลข่าวนะ เคยไปออกรายการนะครับผ่านทาง channel YouTube เขาถามว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับโอกาสที่อีริกเซน จะเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าเบรนท์ฟอร์ดนะ ตอนนั้นนะครับก็มีข่าวว่าสเปอร์สนใจด้วย ซึ่งเดวิดออสตีนนะครับความเห็นส่วนตัวของเขานะเขาบอกว่า ผมอาจจะพลาดก็ได้นะ อาจจะพูดผิดก็ได้แต่ผมคิดว่าอีริกเซน จะจบลงนะจะลงเอยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผู้มาก่อนการกดสอนกับออสตีนหน่อยครับ และอาจจะมีบางคนนะครับถามว่าเฮ้ยอาร์ม ก็ในเมื่อเขาทายถูกกับเรื่องอีริกเซนเนี่ยแล้วเดยองเขาได้พูดไหมพูดนะครับ เดวิดออสตีนนะครับพูดถึง ดีลของเฟรงกี้เดยองกับแมนยูในความเห็นส่วนตัวของเขานะครับนี่ผมไปนั่งขุดมาให้นะ ออสตีนบอกว่าเฟรงกี้เดยอง เป็นดีลการย้ายทีมที่คนจำนวนมาก เชื่อกันว่าเขาจะลงเอยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณตอนนี้กระบวนการในการย้ายทีม มันยาวนานนะแล้วก็มันน่าเจ็บปวดนั่นแหละสำหรับยูไนเต็ดแล้วก็แฟนบอลของพวกเขา แต่สุดท้าย ก็มีแนวโน้มว่าเอริกเทนฮากจะได้คนของเขามาร่วมทีม ก็มีแนวโน้มว่าเอริกเทนฮากจะสมหวังเรื่องของเดยองนั่นแหละ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าออนสตีนจะเดาถูกเหมือนกับ อีริกเซนนะในดีลของเดยองหรือเปล่า มหากาพย์ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ โอ้โห เราจะมีข่าวยืนยันนะครับจากผู้สืบข่าวที่มีความน่าเชื่อถือว่า ซี อาร์ เซเว่น ต้องการย้ายทีม มีความเป็นไปได้นะครับอยู่ที่เชลซีบาเยิร์นแล้วก็นาโปลีเป็นสามทีมที่มีโอกาสส่วนปารีสเนี่ย ไม่อยากเซ็นโรนัลโดนะ ก็คงเรื่องของ Financial Financial Fair Play ด้วย รายงานในช่วงเย็นๆเมื่อวานนี้นะครับจากนิซ่าคินเซล่า เอเย่นของโรนัลโดนะครับนั่นคือเมนเดส แล้วก็มีเอเย่นของเนย์มาร์นะ สองนักเตะนะครับถูกนำเสนอ ไปกับทางเชลซีพิจารณานี่ผมพูดในไลฟ์สดเมื่อวานนี้ไปแล้ว แต่ว่าอาจจะอธิบายหรือว่าพูดได้ไม่ค่อยเข้าใจนะต้องขออภัยด้วยเมื่อวานก็ มึนๆนะตอนไลฟ์ หัวไม่ค่อยแล่นสักเท่าไหร่ แต่สรุปแล้วนะครับจอร์จเมนเดสเสนอโรนัลโดให้กับเชลซีเอเย่นของเนย์มาร์ก็เสนอเนย์มาร์ให้กับเชลซีอย่างไรก็ตาม เหมือนกับว่าโทมัสทูเคิลไม่ค่อยอยากได้ทั้งคู่เลยครับเนื่องจากทั้งเนย์มาร์แล้วก็โรนัลโดเนี่ย ราคาค่าเหนื่อยนะที่ทางเชลซีต้องจ่ายหากว่าเซ็นสัญญาจริงๆแพงทั้งคู่เนย์มาร์ก็แพง โรนัลโดก็แพง นอกจากนี้นะครับโทมัสทูเคิลไม่ค่อยอยากร่วมงานกับนักเตะที่มีดีกรีนะเป็นซุปตาสักเท่าไหร่ แล้วก็กลัวไม่ค่อยเข้ากับแนวทางของทีม เซ็นเนย์มาร์เซ็นโรนัลโดมาเนี่ยก็ต้องหาแผนรองรับ กลัวจะทำผิดพลาดเหมือนในดีลของลูกากูอย่างไรก็ตามแมตต์ลอสายตรงเชลซีเล่นข่าวนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดว่าทอดโบลี่เจ้าของเชลซีคนใหม่มีความสนใจ อยากได้ตัวพี่โดจริงๆแต่โบลี่จะไม่ผลีผลามนะครับจะไม่แบบว่าเฮ้ยอยากได้โรนัลโดว่าก็ไปคุยเลยสิยัง จะให้อำนาจสิทธิ์ขาดในการตัดสินใจนะครับกับทางทูเคิลเต็มที่เลยว่าเขา ต้องการตัว ซี อาร์ เซเว่น ให้ย้ายมาร่วมทีมเชลซีจริงหรือเปล่า ตอนนี้นะครับยังไม่ได้คุยเลยนะ ทางทูเคิลยังไม่ได้คุย ยังไม่ได้ปรึกษาหารือกับทางโบลี่เลย แต่ส่วนตัวของโทมัสทูเคิลยอมรับในฝีเท้าของโรนัลโดอย่างมากแล้วก็มีภาพแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอล่าสุดว่าโรนัลโดนะครับล่าสุดไปโผล่ซ้อมที่โปรตุเกส มีคนนะครับหรือไม่ก็นักข่าวนี่แหละถ่ายวิดีโอสั้นๆเป็นคลิปนะครับแล้วก็เป็นภาพเผยแพร่ในสื่อโซเชียลว่า ซี อาร์ เซเว่น ไปซ้อมที่แคมป์นะ ซึ่งทีมชาติโปรตุเกสนะครับใช้แคมป์มันเนี้ยเป็นที่เก็บตัว ฝึกซ้อมในกรุงลิสบอน เมื่อช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ผ่านมามีการตั้งข้อสังเกตจากชาวเน็ตว่าเฮ้ย ไหนบอกว่า ไม่สามารถมาซ้อมที่แคริงตันได้ เนื่องจากมีปัญหา เหตุผลด้านครอบครัวไงแล้วทำไมถึงโผล่ไปซ้อมที่ แคมป์เก็บตัวทีมชาติโปรตุเกสได้ล่ะ ข่าวจากเดอะไทม์นะครับถึงแม้ว่าแมนยู จะยืนยันเสียงแข็งว่าโรนัลโดไม่ได้มีไว้ขายแต่หากว่าเทนฮากคุยกับพี่โดแล้วว่าโอเค ยังไงซะคุณก็จะย้ายใช่ไหม โรนัลโดบอกใช่ผมต้องการย้าย แมนยูไนเต็ดก็คงจะไม่ขวางนะ ตั้งราคาค่าตัวของพี่โดครับไว้อยู่ที่สิบเจ็ดล้านปอนด์ อินดิเพนเดนต์นะครับ tier สามเล่นข่าวบอกว่าโรนัลโดครับ ได้ทำการแจ้งกับปีศาจแดงว่าขอย้ายทีม หากได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจตกเป็นข่าวกับบาเยิร์นเชลซี นาโปลี หรือแม้กระทั่งโรม่านะก่อนหน้านี้ด้วยเออ ส่วนมาดริดเนี่ยเหมือนจะเป็นกระแส ของแฟนบอลมากกว่าในโลกอินเทอร์เน็ตว่ากระแสของแฟนบอลมาดริดนะ ที่อยากให้โรนัลโดนะครับ ได้ย้ายกลับเล่นที่มาดริดอืม แต่ณตอนนี้ยังไม่เป็นข่าวนะ โดกับมาดริดเนี่ยยังนะครับ อย่างไรก็ตาม ค่าเหนื่อย ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยเป็นอุปสรรคในการเจรจาอย่างมาก หากว่าโรนัลโดต้องการย้ายทีมอาจจำเป็นที่จะต้องลดค่าเหนื่อยลงมา และแม่งก็มีข่าวปั่นๆนะครับจากมาร์คออกเดน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพยายามเซ็นสัญญากับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้หากว่าโรนัลโดย้ายทีมออกไป รายงานจากนามาร์คออกเดนแม่ง tier สาม จะเอาฮาไปไหนเนี่ย แล้วก็ล่าสุดมีภาพว่าจอร์จเมนเดสซูเปอร์เอเย่นนะครับของพี่โดไปโผล่ที่บาร์เซโลนา เดี๋ยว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  โดจะไปบาร์ซ่าเหรอ <laughs> จะบ้าหรือไง แต่ท่านผู้ชมสื่ออาร์ตแม่งแรนข่าวนะครับว่าอาจจะเป็นไปได้นะ ที่จอร์จเมนเดสจะไปคุยเรื่องของโรนัลโดนะครับกับทางบาร์ซ่า แต่โดเป็นตำนานมาดริดนะ เดี๋ยวก่อน นักเตะในความดูแลของเมนเดสไม่ได้มีเพียงแค่โรนัลโดคนเดียว แบร์นาโดซิลบาหรือเปล่า และถ้าเกิดบาร์เซโลนานะครับมีความคืบหน้าในดีลของแบร์นาโดซิลบา อาจจะส่งผลกระทบโดยตรงในดีลของเฟรงกี้เดยองก็ได้ เพราะถ้าเกิดบาร์เซโลนาเนี่ยเขาเสียเฟรงกี้เดยองไปจริงๆ ตัวแทนนะครับ number one ที่อยากได้มากที่สุดนะ จากทิศทางข่าวนะครับ นั่นก็คือแบร์นาโดซิลบา นั่นเอง แต่ก็ต้องรอดูว่า มันจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปนะครับ หลังจากนี้ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง แต่ผมมองว่าบาร์ซ่าในดีลของแบร์นาโดเนี่ยยากนะ ติดอยู่ที่ค่าตัวนี่แหละ แล้วก็เป๊ปเขาไม่ค่อยอยากขาย เดี๋ยวต้องรอดูว่าจอร์จเมนเดสไปโผล่ที่บาร์ซ่าทำไม สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ